นลองจำมาตักไทย่ครับผู้ใดี้แบบว่านั้งถามมึงเราจะงเกมมาแมแม่มาเตอบ้านไหนแม่จ้าแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาตะกี้จ้าสวัสดีค่ะ ากแม่เจ้าจ้าจ้าเาอ่ะแม่เอาวเียนินมันกห็นคนนแ้วมแม่มาตายรับกันนี่แม่หูไทยหายไหมมาหนูจีนไทยหายเอาโทรศัพท์แม่มาตีหล่ะแม่มาเัวบ้านไหนเนี่ย หนึ่งนสองสามที่นี่แม่จะส่งให้กันก็ได้มาเตนเถอกินข้าวกินน้ำไปแม่มาจากเีม้งเถิงอป๊าคิโตัวได้นางไก่พ่อไก่วาโอ้ไก่ละบอนี่ไก่รัวมปนตโอ้ยเห็นคือเกา ค่อยงับไปงับไปทีลหน้อยเอออยู่น้ำบอน้ำก็บสอดแกงกว่าเนาะจังเมื่อเออสตาร์ดรสเราคนนี้เนี่ยอ่อนสตาร์ดมันดีดขึ้นใส่คนบ่แมนสามรลอยเราบ่ผู้ใหญ่หล เดี๋ยวจะล้านบกนลสอก็วบนจ้าอีเ่้าจะได้กินก้อนเน่ยถ้าจะได้ย่งกินมาดีตัวเป็นเลี้ยงอยู่าแต่ว่ามูมลูกก็ซื้อไปเสริมกินย่างแบนี้ จามคนหนังเน้แม่โอ้ยม่ไทยลูกแม่ลูุกลูกอแมีไทยลูกเนี้ยเม่นั่นพูดนั่นนี่พูดอันย้อเพืเื่ไสนี่บ่าชื่ไส้วนี่่องช่ไสบอกพี่น้องเภออเภอคอนสวรรค์เ่พี่น้องเดบ้าน่น่บ้านโคกเี่ยเขารออกันาบวาดโป่งฟองยังบ้านโคกกลอง บ้านโคกกันโคกโคกอยู่นะมึงจะเป็นมึงวัทถ้ำการบ้านคือนพ่อขรนจาบ้าโคตรพ่อขรจ้าบ้านโคกมังน้อยบ้านโคกมังน้อยพี่น้องอำเภอคอนสวรรค์จ้าจะมาเชยพูดมาด้วยพี่น้องเด้อิมชมฟรีสอดแจ้งเออท่อนตัวมาด้วยพี่น้องจ้าพ่อกันเข้ามาล้ำใจเข้าลอยนะคะเต็มวงชมฟรีซอสแจ้งค่ะพุทธนะโอ้ยงามหลายวิธีใหญ่ พี่น้องกันหลายมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อจ้าไม่หยังไรเป็นไงอ่ายส่ไฟพอแมสอันนี้สายอันนี้สายแรดมันเงื่อขนไดยู่งพอไปหยังถ้าเพิ่นญหามรถพานไปรอหาหนะังกินเท่า